สื่อการสอนเรื่องคำและชนิดของคำ นายสหมิตร ตาอ้อน ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5 เทศบาลนครเชียงราย คำและชนิดของคำ คำไทยมีทั้งหมด 7 ชนิด ได้แก่ คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำบุพบท คำสันธาน คำวิเศษณ์ และคำอุทาน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษณ์กันนะครับ คำวิเศษณ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายและจำแนกคำวิเศษณ์ได้ 2. บอกหน้าที่ของคำวิเศษณ์ได้ 3. สามารถใช้คำวิเศษณ์ได้ถูกต้อง คำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์คือคำที่ทำหน้าที่ประกอบคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ด้วยกัน ให้ได้ความชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างใช้ประกอบคำนาม 1. คนอ้วนเป็นเพื่อนกับคนผอม 2. โต๊ะกลมทาสีเหลือง 3. คนดีมีวาจาไพเราะ เป็นต้น ตัวอย่าง ข้อที่ 2 ใช้ประกอบคำสรรพนาม ท่านทั้งหลาย อยากดูใครบ้าง เขาทั้งหมดมาหาเราทั้งสองวันนี้ เป็นต้น ต่อไปใช้ประกอบคำกริยา 1. เขาพูดเพราะ 2. ม้าวิ่งเร็ว 3. ผมมีปากกาด้ามเดียวขอรับ เป็นต้น 4. คำวิเศษณ์ประกอบคำวิเศษณ์เอง ตัวอย่างประโยค 1. เขากินอาหารจุมาก มากประกอบคำว่าจุ จุเป็นคำวิเศษณ์อยู่แล้ว ขยายวิเศษณ์ไปอีกนะครับ เช่นคำว่ามากก็เป็นจุมาก 2. คนอ้วนตุตะวิ่งช้า ตุตะใช้ประกอบคำว่าอ้วน 3. เขารักน้องมากเหลือเกิน เหลือเกินประกอบมาก เป็นต้น คำที่ใช้เป็นคำวิเศษมี4ประเภทคือ 1. คำวิเศษแท้ 2. คำนาม 3. คำกริยา 4. วลี คำวิเศษแท้ เช่น คำว่าดี ชั่ว สูง ต่ำ ดำ ขาว ยาว สั้น ใจ เล็ก เป็นต้น มาดูคำวิเศษที่เป็นคำนามครับ ได้แก่คำนามที่ประกอบคำอื่นๆ และทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำวิเศษ เช่น ไก่บ้าน เดิมทีแล้ว บ้านเป็นคำนามที่หมายถึงที่อยู่อาศัย เมื่อนำมาต่อกับคำว่าไก่ ครับ เป็นไก่บ้าน ไก่ป่า คำเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นคำวิเศษ ทำให้มีใจความชัดเจนยิ่งขึ้น หมายถึงไก่ที่อยู่บ้าน ไก่ป่า หมายถึงไก่ที่อยู่ป่า เป็นต้น คำกริยา คำกริยาที่ ทำหน้าที่ประกอบคำอื่น และ ทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำวิเศษ เช่น คนตายขายคนเป็น คนดูร้องบอกคนเล่นให้เล่นช้าๆ ต่อมา วลีที่ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษ ได้แก่วลีที่ประกอบคำอื่นและทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำวิเศษ เช่น มากจริงๆ สวยเหลือเกิน งามเหลือหลาย เป็นต้น มาดูชนิดของคำวิเศษกันครับ คำวิเศษ แบ่งออกเป็น10ชนิด ด้วยกัน ได้แก่ 1. ลักษณะวิเศษ 2. กาลวิเศษ 3. สถานะวิเศษ 4. ประมาณวิเศษ 5. นิยมวิเศษ 6. อนิยมวิเศษ 7. ปฤจฉาวิเศษ 8. ปจินชยาวิเศษ 9. ปฏิเสธวิเศษ 10. ประพันธวิเศษ มาดูข้อที่1ครับ ลักษณะวิเศษครับ คือคำวิเศษที่บอกลักษณะต่างๆ เช่น บอกชนิด สี สันฐาน ขนาด เสียง อาการ กลิ่น รส ความรู้สึก เป็นต้น เช่น ดี ชั่ว กลม แบน ใหญ่ เล็ก เร็ว ช้า เปรี้ยว เย็น เป็นต้น ตัวอย่างครับ 1. น้องเดินช้ามาก 2. กุหลาบมีกลิ่นหอม 3. แม่แกงเนื้อเผ็ด 2. กาลวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกเวลา เช่น เช้า สาย บ่าย เที่ยง เย็น ค่ำ อดีต ปัจจุบัน เป็นต้น ตัวอย่าง 1. คนโบราณไม่ชอบทำงานเวลากลางคืน 2. ฉันนอนก่อนฉันจึงตื่นเช้า 3. คนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกับคนดีแต่ก่อน คนดีเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกับคนดีแต่ก่อนครับคำที่เป็นตัวสีแดงนั้นคือวิเศษบอกเวลานะครับ ต่อไป วิเศษบอกสถานะวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกสถานที่ เช่น บน ล่าง เหนือ ใต้ ไกล ใกล้ น้ำ ป่า บ้าน เป็นต้น ตัวอย่าง 1. แมวนอนอยู่ใต้โต๊ะ 2. จากทิศเหนือเขาล่องเรือไปทิศใต้ 3. เขาอยู่บนฉันอยู่ล่าง 4. ประมาณวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกจำนวนแบ่งออกเป็น2ชนิด 4.1 บอกจำนวนนับ 4.2 บอกจำนวนปริมาณ 4.1 บอกจำนวนนับ คำวิเศษที่บอกจำนวนนับ เช่น 1 2 3 4 5 ที่ 1 ที่ 2 เป็นตัวเลขที่ชัดเจน ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เป็นต้น จะใช้เป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือก็ได้ 2 4.2 บอกปริมาณ คือมิได้บอกชัดลงไปว่าเท่านั้นเท่านี้แต่กำหนด ว่ามากหรือน้อยซึ่งพอจะรู้ความหมายได้โดยปริมาณเช่น น้อยมากหลายจุ บางบ้าง ต่าง คนละ ม้วน ล้วนแต่ กัน บรรดาเป็นต้น ตัวอย่าง ประโยคที่ 1 บรรดาคนที่มาล้วนแต่กินจุทั้งสิ้น ต่างคนต่างทำกันไปคนละอย่าง บางคนก็ทำ บ้าง กินบ้าง ต่อไปครับคำวิเศษ ชนิดที่ 5 นิยมวิเศษ เป็นคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะหรือจำกัดลงไปว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่น นี่นั่นโน่น นี้นั่นนู่นทั้งนี้ ทั้งนั้นอย่างนี้ อย่างนั้นดังนี้ดังนั้นแท้จริงเฉพาะ เองแน่นอนทีเดียวเจียว เป็นต้น ตัวอย่างครับประโยคที่ 1 นี่ช่างไม่รู้จักตานั่น เสียบ้างเลย ฉันเองไม่ได้พูดดังนั้นดอก ฉันเรียน วิชาเฉพาะไม่ใช่วิชาทั่วไป 6. อนิยมวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ หรือไม่ จำกัดลงไปว่าเป็น เช่นนั้นเช่นนี้ หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นคำว่าใดไรไหน กี่อะไรทำไมฉันใดเช่นไร เป็นต้น ตัวอย่าง ประโยคที่ 1 คนใดจะชอบคนไหนก็ได้ 2. คนอ่านหนังสืออะไรเวลาไร ได้ทั้งนั้น 3. เขามาได้ฉันใด ก็ขอให้เขากลับไปฉันนั้น 7. ปฤจฉาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงเนื้อความเป็นคำถามหรือความสงสัย เช่น ใด ไร ไหน กี่ อะไร ทำไม ฉันใด เช่นไร ไหม อันใด อย่างไร เท่าไร ใย หรือ หนอ เป็นต้น ตัวอย่าง สิ่งใดอยู่ในตู้ท่านรู้ไหม ฉันจะทำฉันใดดี เมื่อรู้เรื่องแล้วท่านจะพูดไปไย 8. ปจินชยาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงคำขานลับ เพื่อแสดงความสละสลวยของภาษาและแสดงความเป็นกันเองในระหว่างผู้พูด เช่น จ๋า ขอรับ เว้ย โว้ย โวย เป็นต้น มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ประโยคที่ 1 แดงจ๋า มาหาพี่หน่อย คุณครูขอรับ ผมกลับมาแล้วขอรับ ไอ้โม่งโว้ย ดำเว้ย จะไปเที่ยวไหนกัน เว้ย 9. ปฏิเสธวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงความปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับ เช่น ไม่ มิ มิใช่ ไม่ใช่ บ่ บ่มิ ลึ ลือ มิได้ ไม่ได้ หาไม่ หามิได้ ไม่ มิได้ ไม่ หามิได้ เป็นต้น มาดูตัวอย่างการใช้ประโยคกันครับ ประโยคที่ 1 เขาไม่ทำงานก็มิเป็นไร เพราะเขาไม่ใช่ลูกจ้าง ประโยคที่ 2 ความประพฤติเช่นนั้น บ่มิเป็นการที่ควรกระทำ เขาไม่มาหามิได้ 4. ราคารือเยา ฉวยเอาลึบังควร 10. ประพันธวิเศษ คือคำวิเศษ ที่มีคำเช่นเดียวกับประพันธสรรพนาม แต่นำมาขยายความซึ่งทำหน้าที่ตำแหน่งของคำวิเศษ เช่น ที่ซึ่งอัน ให้ว่าชนิดที่คือเป็นต้น ตัวอย่าง เขาเป็นคนฉลาดที่ใครๆไม่กล้าดูถูกเขา 2. เขาไม่อาจพูดถ้อยคำใดๆอันจะทำให้ผู้อื่นเสียใจ 3. เขาเดินชนิดที่คนอื่นเดินตามไม่ทันเป็นต้น ข้อสังเกตคำวิเศษนะครับ ความต่างกันระหว่างประพันธสรรพนามกับประพันธวิเศษ แม้จะใช้คำบางคำ เหมือนกัน เช่นที่ซึ่งอันแต่มีข้อสังเกตดังนี้ คำวิเศษนอกจากทำหน้าที่ประกอบนาม สรรพนาม กริยา และคำวิเศษแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นอกรรมกริยาได้ด้วย ตัวอย่าง คนที่ดี จะต้องมีศีลธรรม 2. เขาสูงกว่าฉัน 3. เขาจะชั่วมากหรือน้อยก็ตาม ขอเราอย่าได้ดูถูกเขา หน้าที่ของคำวิเศษ 1. ขยายประธาน ขยายประธานและสรรพนาม เช่น ใครหนอรักเราเท่าชีวี บ้านน้อยคอยรัก เป็นต้น 2. ขยายกริยา เช่น สมชายเคี้ยวข้าวจับจับ พ่อนอนกรนเสียงดังกรอกกรอก เป็นต้น 3. ขยายกรรม เช่น ไม่มีใครชอบคนเกียจค้าน พ่อฉันปลูกเรือนหลังใหญ่ เป็นต้น 4. ขยายส่วนขยายเช่น หญิงชรานุ่งผ้าเก่า คร่ำครา หลานสาว สวมเสื้อตัวใหญ่หลวมโคร่ง เป็นต้น นักเรียนลองทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนดูนะครับ มีจำนวนทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ใช้เวลาข้อละ 3 นาทีครับ ลงมือทำได้แล้วครับผม